อาทิตย์การเปิดใจครั้งแรกของคุณสรยุทธหรือว่าพี่ยุทธของพวกเราหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจที่ได้อิสรภาพอีกครั้งแม้จะยังไม่เต็มร้อย รู้สึกดีใจที่ทุกคนไม่ลืมกัน ไม่มีอะไรจะบอกมากไปกว่าขอบคุณมากจริงๆ
ก็ ตื่นเต้นนะ ขอบคุณนะท่านเลขาครับขอบคุณท่านอธิบดีครับ ขอบคุณทางกรมราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรมนะครับท่านรัฐมนตรี ก็ ยังไม่รู้จะบอกอะไรนะ จริงๆวันนี้เนี่ยผมก็ดีใจนะครับที่ได้อิสรภาพอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะยังไม่เต็ม 100% เพราะสถานะในขณะนี้ก็มาเป็นผู้ถูกคุมความประพฤติ ภายใต้กรมคุมประพฤตินะครับแต่อย่างน้อยก็ได้ออกจากเรือนจำแล้วก็ เท่าที่ฟังจากน้องๆ หรือดูจากความสนใจของพวกเราเนี่ย ก็ดีใจที่ ยังไม่ได้ลืมกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คงไม่มีอะไรบอกมากไปกว่าขอบคุณมากจริงๆ การอยู่ใน เรือนจำเนี่ยนะฮะ มันก็ทุกข์กันนะฮะ ชีวิตเนี่ย ผมเคยบอกเคยคิดก่อนจะเข้าไปแล้วว่า อย่างน้อยมันก็จะได้จบสักทีคดีความที่ต่อสู้มา 4-5 ปี พอถึงวันนี้ หลังจากผมเข้าไปติดคุกแล้วก็ไปมีชีวิตที่ผมเคยใช้คำว่ามันติดลบมา มันก็ตั้งแต่-10 -9 -8 ถึงวันนี้ก็0แล้วก็ได้โอกาสที่จะกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นก็ ดีใจที่ได้มีวันนี้ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดีใจที่ยังไม่ลืมกัน ยังคิดถึงกันอยู่ ขอบคุณมากจริงๆครับ
ช่วงหนึ่งนะครับ
ก็
พี่ยุทธคุณสรยุทธบอกว่า วันนี้เนี่ย
บอกอะไรนะ
ความตั้งใจแรก คือจะกลับไปไหว้รูปแม่
จริงๆวันนี้เนี่ยผมก็ ดีใจนะครับ
เมื่อคืนนี้นอนหลับดีนอนหลับตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่ง
ได้อิสรภาพอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะยังไม่เต็ม
ตื่นตอนตี
100%
3หลังตื่นก็เอาหนังสือกำลังภายในมาอ่านกระบี่เย้ยยุทธจักร วันที่ได้รับอิสรภาพมันไม่ต้องมีอะไรตื่นเต้นหรอก
เรือนจำ
ความทุกข์ทรมาน
แล้วก็
มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไปแล้ว
เท่าที่ฟัง
พวกเราเข้ามาข้างในทางกาย
น้องๆความสนใจของพวกเราเนี่ย
สามารถปรับตัวได้เหลือแต่ทางใจ ยังเคยคุยกันเวลามีคนถามว่าพี่ยุทธสบายดีไหม
ไม่ลืมกันนะครับ
พี่ยุทธบอกว่าอย่าถามคำนี้เลยเพราะไม่มีใครติดคุกแล้วสบายดี
ผมไม่มีอะไรบอกมากไปกว่า มากจริง
มีแต่พออยู่ได้ ทุกวันต้องเข้าไปในห้องขังบ่าย 3 โมงกว่า
จำเนี่ยนะฮะ
และก็อยู่ถึง 6 โมงครึ่ง
มันก็ทุกข์นะ
รวมเนี่ยมัน 14-15 ชั่วโมง
ชีวิตเนี่ย
มาถึงอีกคำถามหนึ่ง
บอกเคยคิดก่อน
กลับเข้ามาอ่านข่าวเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะได้เห็นภาพที่คุ้นเคยผ่านหน้าจอ
น้อยมันก็จะได้จบสักทีคดีความ ที่ต่อสู้มา 4-5 ปี
มาจัดรายการหน้าจออีกครั้งเมื่อไหร่คะ จะมีภาพนั้นได้เห็นไหม
ก็ ทำอย่างอื่นไม่เป็นนะฮะ แต่ว่าก็ยังขอคิดดูนิดนึงว่าเมื่อไหร่อย่างไรแต่ว่าก็คง จริงๆโลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะ
ยังจะช่วยเรือนจำอยู่ไหม
ช่วยอยู่ฮะช่วยเรือนจำก็ยังจะช่วยทำรายการให้คนในเรือนจำ พอได้ทำแล้วก็มีความสุขคือผมอยู่ในนั้นเนี่ยปีกว่า เข้าไปเนี่ย มันไม่เขาเรียกอะไรล่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรตอนแรก
ใช่ฮะมันก็เคว้งคว้างคือ ผมดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้เกิดมาแล้วสบาย การกินการอยู่การนอนผมไม่ได้ยากลำบากเพราะฉะนั้นก็ปรับตัวได้ ไม่ช้านัก แต่ก็แน่นอนมันไม่ได้สบายหรอก ความทุกข์มันจะอยู่ที่เรื่องจิตใจเรื่องอิสรภาพ การได้จัดรายการก็เลยทำให้ผม มันเป็นงานที่ ทำให้เวลามันผ่านไปได้ ไม่ยากนัก พอได้ทำปุ๊บก็มีความสุขพอประมาณ โควิดอาจจะเป็นโชคดีของผม ที่ทำให้ได้ใช้ชีวิตในเรือนจำอย่างมีคุณค่า แล้วก็อย่างทำให้เวลามันไม่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ แล้วถึงที่สุด มันก็มีวันนี้ ส่วนจะออกไปสู่ โลกภายนอกทำงานอะไรยังไงเนี่ยขอคิดนิดนึงเพราะว่า หนึ่ง ผมไม่ได้ทำงานมา5 ปีกว่าแล้วนะเนี่ยตั้งแต่มีคดีเนี่ยศาลตัดสินศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ย ไม่ได้ทำงานเลยนะผมทำอย่างอื่นไม่เป็น เพราะฉะนั้น โลกในสมัยที่ผมเคยทำเนี่ย ผมทำในช่วงที่คนไม่ดูข่าว คือสมัยนั้นเนี่ยถึงเวลาข่าวเปลี่ยนช่อง ผมทำในช่วงที่ทำให้คนหันมาดูข่าว แต่วันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าข้างนอกเป็นยังไงในแง่ที่ว่า ข่าวมันเต็มไปหมดเลยเนี่ย แล้วเราจะทำไงให้เขาดู ข่าว แบบที่เราคิด เพราะฉะนั้นก็ยังงงๆอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าขอได้กลับไปคิดนิดนึงปรับตัวนิดนึงนะครับ
จำเป็นต้องนำเสนอข่าวนี้จะยังไง
คือ มันมีเงื่อนไขเรื่องอย่างนี้ก็เพราะว่าอันนี้ผมเข้าใจว่ากรณีมีคนออกไปก่อนหน้านี้คือเป็นคดีที่ถูกพิพากษาจำคุกด้วยเหตุผลเรื่อง แสดงความเห็นทางการเมือง หรือเคลื่อนไหวทางการเมือง แล้วก็มีเงื่อนไขถูกไหมส่วนผมการจัดรายการทับอยู่ภายใต้กรอบจรรยาบรรณ ของการนำเสนอข่าวปกติ
ได้
ก็คือการประกอบอาชีพสุจริต นะมันตรงกันข้ามถ้าอยู่ดีๆ จะไม่พูดถึงการเมืองเลยเนี่ย มันก็คงไม่ใช่อาชีพปกติอ่ะ
หน้านี้ก่อนที่ยุทธออกมาเนี่ยมันมีหลายกระแสมากว่าถ้าออกมาแล้วไปอยู่ค่ายไหนยังไงหรือเปล่าอยากให้พี่ยุทธยืนยันอีกทีนึงครับว่ายังเป็นช่อง3เป็นรายการ TNTI อยู่นะครับถ้าโอกาสอนาคตที่จะ comeback กลับมาจัดรายการอีกครั้ง
คือมันไม่ควรจะมีประเด็นนี้นะ ถูกไหมฮะผมก็อยู่ช่อง3อยู่แล้ว 100% นะครับ
คือคุณผู้ชมฮะ คำถามสุดท้ายที่คุณผู้ชมอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดเนี่ย
ค่ะ
ถามโดยวัชราตาคำนักข่าวของเรา
ค่ะ
วัชราถามว่า พี่ยุทธคนจับตาเยอะนะ
อืม
ย้ายช่องหรือเปล่า
ค่ะ
จะสังกัดไหนยังไงพี่ยุทธหันมายิ้มมุมปากเมื่อสักครู่จะเห็นนะฮะ มันไม่ควรจะมีคำถามนี้นะ
<laughs>
อยู่ช่อง 300% วัชรา
ยืนยันแล้วค่ะ
วัชราจะเจออะไร อ่ะเนี่ยแหละฮะนี่คือการเปิดใจก็จะเป็น2เรื่องสำคัญความรู้สึกหลังจากที่ออกมาและเรื่องของการทำงาน เนี่ยพี่ยุทธบอกว่า5ปีไม่ได้ทำงานเนี่ย
ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนไปดังนั้นขอเวลาสักนิดหนึ่งส่วนที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้คือมันมีเงื่อนไขหนึ่งครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวคือการนำเสนอข่าวเนี่ยห้ามรายงานข่าวทางการเมือง
ค่ะ
คุณสรยุทธตอบว่าคือมันมีเงื่อนไขนี้เข้าใจว่าผู้ที่ถูกพิพากษาจำคุกด้วยเรื่องของการแสดงความเห็นทางการเมืองหรือเคลื่อนไหวทางการเมือง มันจะต้องห้ามตรงนี้
อืม
แต่ว่าการจัดรายการคุณสรยุทธบอกว่าถ้าอยู่ภายใต้กรอบจรรยาบรรณของการนำเสนอตามปกติประกอบอาชีพสุจริต ถ้าอยู่ดีๆจะไม่พูดเรื่องการเมืองเลยมันก็คงไม่ใช่เรื่องปกติ
ค่ะ
ช่วงหนึ่งพี่ยุทธพูดถึงเรื่องของการติดกำไล EM นะครับ สำหรับโครงการพักโทษติดกำไล EM เวลามีพวกที่กระทำผิดซ้ำหลังจากเพิ่งพ้นโทษเนี่ยอยากจะให้สังคมแยกเป็น2เรื่อง เรื่องแรกก็คือส่วนหนึ่งจะเป็นคนที่คดีอุกฉกรรจ์ฆ่าข่มขืนโหดเหี้ยมทารุณ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะบอกว่าอย่าไปทำเพราะคนที่ทำแล้วถึงรู้ว่าจะเสียใจไปตลอดชีวิตและไม่ได้รับอภัยโทษเลย ไม่ได้รับการพักโทษเลย แต่อีกกลุ่ม คนในเรือนจำก็อยากจะขอโอกาสจากพวกเราทุกคน ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาก็จะเป็นพลังของสังคม แต่ถ้าไม่ให้โอกาสเขา เขาก็จะกลายเป็นภาระของสังคม
เรื่องของการพักโทษเนี่ยคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาพูดเรื่องนี้นะคะบอกว่าการพักโทษเป็นเรื่องที่ทุกคนได้รับโอกาสแต่ว่าจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการพิจารณาซึ่งคุณสรยุทธถือเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับราชทัณฑ์จึงเข้าเกณฑ์ของการพักโทษแต่ยังต้องได้รับการคุมประพฤติและติดกำไล EM จนกว่าจะครบกำหนดค่ะนอกจากนี้คุณธนกฤษยืนยันด้วยบอกว่าช่วงที่พี่ยุทธอยู่ในเรือนจำปฏิบัติตัวเหมือนนักโทษทั่วไปไม่ได้เป็นบุคคล VIP แต่อย่างใดส่วนเงื่อนไขการพักโทษนั้นให้ทำงานในอาชีพสื่อมวลชนได้ตามปกติและกำหนดให้อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลถ้าหากต้องออกนอกพื้นที่คือต้องทำเรื่องอนุญาตขออนุญาตต่อกรมคุมประพฤติล่วงหน้า3วัน ท่านอธิบดีกรมคุมประพฤติค่ะคุณวิทยวันสุนทรขจิตพูดถึงเงื่อนไขของการพักโทษนะคะมีรายละเอียดต่างๆก็คือไม่ให้เข้าใกล้เรือนจำไม่ให้ขึ้นเครื่องบินถ้ามีความจำเป็นต้องขออนุญาตไม่ประกอบอาชีพหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับบุคคลที่มีคดีความไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและท่านก็พูดถึงกรณีการไม่ให้เป็นพิธีกรหรือว่าโฆษกในงานที่เกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยท่านบอกว่าสามารถให้ข้อมูลข่าวสารภายใต้จรรยาบรรณของวิชาชีพได้ตามปกติและก็ย้ำด้วยว่าพี่ยุทธก็ปฏิบัติตัวเหมือนนักโทษคนอื่นๆทั่วไปไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆค่ะ